สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋าเป็นอีกวันหนึ่ง ที่มาหาเห็ดปวก เป็นมื้อที่สองพี่น้องมื้อนี้ก็มากับแม่น้องเหมย
สวัสดีพี่น้อง
แต่ว่าเขาสลอยว่าสิลงมาน้ำหลังเนาะมื้อนี้มันสิมาอันบ่เมื่อวานนี่พ่อเห็ดสามโม เดี๋ยวรอรุ่นพี่น้อง
สองคนละ เนาะ
เจอแล้วท่านผู้ชม
พอเห็นแล้วขอชมชม
ดอกแรกแหกหมาน
อ้าเดี๋ยวโหโห โหทั้งนั้น
ได้ยินสลอยเอิ้นเก็บเห็ดอยู่
เก็บเห็ด ทางนั้นก็เฮาบ่ได้ขึ้นเพราะว่า มันก็จอมปลวก
นี่ไงเห็ดปวกท่านผู้ชม อืม นี่ บานแล้วนะจ๊ะ
ว่าคันจุ่มบ่เห็นมันดอกมันน้อยโพดน้อยโพ
เนาะ มันดอกน้อยขนาดบานมันยังสำเนี เดี๋ยวรอรุ่นว่าสิมีหมู่ใหญ่บ่พุด
นี่จอมปลวก
การที่ไปหาเห็ด
ก็ก็ก็
เห็ดปวกนี่หาหายากกว่าเห็ดอย่างอื่น เนาะ มันสิออกหม่องหกหก
สิพอ
ซ้ำหนึ่งก็บ่เห็นเด้บ่คือหาเห็ดสมปี เห็ดสมปีมันออกตามโนนหินแห่
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
อันนี้เพื่อสิเพาะมูล
อันนี้มันออกโคกๆตามป่าโคกๆ คันเห็นแล้วคือได้มันออกเป็นหมู่คันบ่เห็นแล้วก็คือบ่ได้ แต่ส่วนใหญ่เห็ดปวกนี่มันสิออกที่หม่องเคยออก เนาะ ที่มีโพนปวกจอมปลวกแน่คือจั่งซี้น่ะ
เบิดแล้วไหม เบิดหรือยัง
บ่หลาย เนาะ
เอาใหญ่ๆกันไป
พี่ได้เห็นเห็นข้างหลังเนี่ย แต่บ่หลายเนี่ย มายอมมาเยี่ยม
โอ้โห ละสองสามดอกโอ้ย เนาะ
คือบ่พอหมู่ใหญ่แน่ นี่นะ อุ๊ย บงกือก็กินเพราะบงกือ อืม อืม มื้อนี้บ่มีบ่ได้ถือกระตามาเด้
ย่ำเยี่ยมแท้
มันบ่หมู่ใหญ่ คันพ้อหมู่ใหญ่คือหมู่เดียวก็ได้หลายแล้วได้พอแกงแล้ว เห็ดปวก คันเห็นแล้วคือเห็นคันบ่เห็นแล้วก็คือบ่ได้ มันสิออกเป็นหมู่ สาเหตุที่ป่าแปลนเพราะว่า ไฟไหม้ป่า
ว่า แค่นี้พี่บ่มีบ่ ตอนเช้าบ่ได้จ้า
พี่สามดอกอยู่พี่
ไป
นี่
ล่ามไปอีกละน้อยเนาะตามหมูปวกไฟใบปวกเลย มันออกบ่หลาย ก็ก็น้ำน้ำ บ่งกือพอบ่งกือ
เห็ดปวกกับเห็ดปวกหน่อย เก็บกว่าสิได้หลาย ขนาดเห็นบักหลายๆยังเก็บกว่าสิเต็มกระตา
เก็บเลาะไปมองละน้อยแค่นี้ลามไปเรื่อยๆ ลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ก็สิมองอัน เก็บบอนเก่าเมื่อวานเลยพี่น้องที่เห็นดอกหน่อยมันน่ะ เมื่อวานนี่มันบ่เห็น
ลามบ่เห็นมันอีน้อง
มันดอกน้อยเมื่อวานก็เก็บไปหลายแล้ว นี่ ท่านผู้ชม อันนี้คือเห็ดปวกนะจ๊ะ เห็ดปวกจิกเห็ดปวกขอดอเนาะ มันดอกน้อยสิล่ะ รอบสุดท้ายของปี นี่ บานหมดแล้ว
ยุงก็พอยุง
มันจูบนะฮะบ่เห็น อุ้ยพี่น้อง มาหาตั้งหลายมือ หังกะสิพ่อเห็ดตาบ เห็ดตาบหรือว่าเห็ดปวกตาบนั่นเอง มันตระกูลเดียวกันกับเห็ดปวกเนาะ แต่มันสิดอกใหญ่กว่าแล้วมันออกบ่หลายดอก เนี่ย แต่ว่ามันแกงแซ่บคล้ายๆคือเห็ดปวก มึงแน่ ถ้าพ่อดอกใหญ่น่ะใหญ่เด้ ดอกซ้ำหมวกนี่ก็มี ท่านผู้ชม สองดอก นี่ไง นี่ ได้สองดอก เจอแล้วท่านผู้ชม เห็ดปวกนี้ เอาเมื่อวานนี่ข่อยย่างมาได้นะนี่นี่พอมามื้อนี้พอบานหุ่งอยู่เนี่ย มันใบไม้ลายพี่น้องนี่
ฝันที่แบบนั้นแล้วข่อยเห็นเห็ดอันทองเห็นว่า
ตอนแรกเนี่ยข่อยเห็นนะนี่นี่นี่ อุ้ยพูดพูดพูดนี่ฮั่นอุ้ยบ่แม่นมองเจ้าเห็นอันเห็ดดอกเดียวเมื่อวานนี่วะนี่
เออสองดอก
เต็มอยู่นี่นะนี่นะ เจอแล้วท่านผู้ชม นี่ เห็ดปวกนี่
เขาก็ชอบเลือดแล้ววันนี้
มันจู่มันบ่เห็น นี่เบิ่งแน่มันบานมันยังอยู่ในใบไม้มันดอกน้อย
ว้าเธอพี่
เอออยู่ฝุ่นนั่นแล้วนะเห็นบ่ขาวหุ่ง พี่ข้างหลังเขาได้เห็นอยู่นี่
ว้าเธอเมื่อวานนี่คือบ่เห็น
พี่ เมื่อวานเขาก็ย่างมามันจู่เมื่อวานนี่
บ่เฮาช่องบ่คักปกติมันบานแต่ว่ามันถึงบานไหน
เออเมื่อวานนี่มันก็ ซ้ำเขาเก็บมันแล้ว
แต่ว่าเฮาบ่ได้เลาะเบิ่งคัก
เขาก็ย่างซกๆขึ้นมาเมื่อวานนี่นี่
กระแทะหมูบักใหญ่นั่นก็บ่เห็นเนาะธรรมชาติ
โอ้ย
บ่น่ะทางนั้นเป็นแปะหนึ่ง
มันอยู่ติดกันกับอันที่เก็บเมื่อวานนี่อยู่หันละ
ข่อยเก็บนะฮะแล้วสองดอกเมื่อวานนี่นะฮะแล้วนะเข้าไปในในน่ะ
บ่เคลียร์เบิ่ง
ข่อยบ่ได้เคลียร์มันปก
สรุปมันหมู่เดียวกันกับของเมื่อวานนี่บ่
หมู่เดียวกัน
ป๊าดโธ่ ข้างหลังนี่บานหุ่งอยู่เมื่อวานนี่พอดีเก็บ
เก็บ
มันรุ่นเดียวกันที่เก็บเมื่อวานนี่ล่ะ
มันเหลือแต่แต่ช่องเขาบ่เห็นบ่ได้เคลียร์มัน
แต่เมื่อวานนี่ผัด คือว่าแล้วมันดอกน้อย
โอ้ยเขา
เก็บเก็บ มาดูข้างหลังนะผู้ชม บานหมดแล้ว ว่าแล้วมามื้อนี้มันต้องบานเบิ่งในพี่น้องนี่ ขนาดมันบานนี่มันยังไม่ได้โผล่ใบใหม่เนี่ย เนี่ย ถ้ามันจูบมันสิไปเห็นติ โอ้ยเมื่อวานนี่พอดีเก็บมาแล้วซ้ำรุ่นเดียวกัน
ว่านที่จิ
เบิ่งแน่ เมื่อวานนี่พอดีเก็บ มื้อนี้บานเบิด อืม หมู่เจ้า เสียดาย เมื่อวานนี่หาบริทัวอยู่ใกล้ๆมองเดียวกันนี่ล่ะ นี่ มื้อนี้พอบานหมดแล้ว
คงอยู่หกเรือรอเลยเนาะ
พี่ นี่นะ
เว้ย
เบิ่งได้พี่น้องมันบานเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นฮอด อันใบไม้ได้เนี่ย เนี่ย อืม อืม มันบานนะเบิ่งแน่นะแถวน่ะ
โอ้ยเนาะ เป็นชาหาเห็ดก็ได้บ่ได้ทั่ว
พุ่นบานออกไปฮอดข้างหลังพุ่นเต็มอยู่ทั้งอันใบไม้ปกไว้พุ่น อันใบไม้เยิงๆน่ะแม่นเบิดมันอยู่ใต้ใบไม้อะ มาเก็บข้างหน้านี่ เมื่อวานเนี่ยเก็บอยู่ในหันพี่น้องอันหมู่ใหญ่ๆน่ะเบิ่งแน่ มันเป็นหมู่เดียวกันรุ่นเดียวกันนั่นล่ะ พี่ เบิ่งแน่หมู่เจ้า เสียดายเฮ็ดเรื่องของเรื่องมันบานแล้ว
บานควรพอดีเก็บ
เมื่อวานเนี่ยมันพอดีเก็บเนาะ
แต่มันบ่เห็นมัน
วันนี้มันบานหมดแล้ว
ที่แท้นะครับเก็บเมื่อวานเต็มกระตาพุ่น
ท่านผู้ชม อืม
คันเห็น หมู่เดียว
สรุปมันหมู่เดียวกันเด้
หมู่เดียวกันแต่มันอยู่ไกลกัน
เออมันอยู่ไกลกันมันออกลามไปเรื่อยๆ เนี่ยอีแถวเงาไม้นี่แม่นเนี่ย นะ
อันยุงอันแอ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 นี่ก็
มันบานแล้วมันเก็บสำนึกมันก็หล่นในบัดนี้
จะได้เด้วานนี่นะ บ่เห็น
คันบ่บานก็บ่เห็น
คันบ่บานบ่เห็น
การที่หาเห็ดจังซี่ล่ะ
บ่เมื่อวานก็กระสั่นก็สิยังอันนั่นอยู่ถือกูฮู้ๆจูบหน่อย
มันก็ซ้ำ
กำลังอยากอันนั้นแน่
อันที่เฮาเก็บเมื่อวานเนี่ยล่ะ เบิ่งแหน่หมู่เจ้า มันเป็นเห็ดปวกน้อย ขนาดบานแล้วมันยังบ่อยากโผล่ดินเด้ โผล่ใบไม้เนี่ย เบิ่ง นี่ มันอยู่ใต้ใบไม้อะ
ผูกผูกลามแบบ
พุ่น อันนั้นน่ะแม่นเบิดน่ะ เนี่ย ใบไม้ปกไว้แม่นพุ่น ข้างในพุ่นก็แม่นเนี่ย พุ่นข้างในพุ่นอ๋อเนี่ย มันบานหมดแล้ว พ่อดอกบานเนี่ยบ่ได้ตื่นเต้นเด้พี่น้อง
มันคือดอกจุๆมัน
อ๋อ
ถือกู
แต่มันก็สิเต็มกระตาไว้สาเหตุที่บ่เต็มกระตาเมื่อวานเพราะว่ามันดอกน้อยอะเด้ ดอกมันกำลังแบบพอดีเก็บ คันบานนี่มันก็ได้หลายอยู่ เบิ่งแน่หมู่เจ้า
โอ้ยซ้ำยุงอีกเลย เว้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยุงก็หลายเพราะยุง
โหลดหูพึกพึกพึกอยู่
จังซี่ละการหาเห็ดเจ้าหาข่อยหาแต่ว่ามันก็บาน เนาะหาซุมื้อก็ยังบานซุมื้อ
เบิ่งบ่คักเลยเนาะ มันดอกน้อยมันเลย
ตัวใดบ่เห็นมันก็บาน
แต่ยังงามอยู่อยู่นี่นะ กำลังบาน แข็งหอมๆ เอาทางมันลงจ้ะ
เป็นตาเสียดาย หาบ่ทั่วเมื่อวานเนี่ย
ล่างก็แตกได้บัด
หาหม่องเก่าได้เนี่ย มันบ่คือเห็ดปวกใหญ่พี่น้องมันดอกน้อยๆบางๆเห็ดปวกใหญ่ยังว่าดอกใหญ่ๆหนาๆ
จะสิเอายังมาเห็นเนาะบางในนี่ขนาดบ้านยังโปกจนว่า เป็นมุง
แต่เสียดายพอเมื่อวานนี่นะซ้ำสิเก็บเนาะ
อืม
บ่คันเฮาเห็นแล้วเฮาสะไปเรื่อยมันก็เห็น
เออเฮาบ่ได้สะเลย
แต่ว่าผัดบังเอิญเฮาบ่ได้มาบ่ได้เบิ่งบ่อนที่มันออกแท้จริงแม่น้องเหมยเก็บสองดอกเมื่อวานนี่
เก็บช่องดอกเฮาบ่เห็นเก็บว่างได้บ่ว่างเนาะ
วางหันแล้วนั่น
เขาเก็บนะนะ
ผู้มันออกลามแต่พุ่นมาน่ะ
แต่เพิ่นก็มาช่องอยู่ได้แถวนี้เขาย่างอ้อมอยู่ได้เฮาบ่เห็นเขาบ่ได้สะเขาย่างเลาะอ้อมแท้บ่ได้สะเบิ่งซะสะก็สิกักสะอยู่หั่นแหละบานบ่แล้ว
แต่ว่าเห็ดปวกมันออกบ่กี่มื้อมันก็เบิดแล้วนี่คือจังซี่นะมันออกเมื่อวานมันบานแล้วมื้อนี้
เมื่อวานก็สิ
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เบิดแล้วเก็บทันก็ทันบ่ทันแล้วก็เฒ่าเห็นแล้วก็ได้บ่เห็นแล้วก็เน่า
เน่าไว้
ให้มันเน่าแน่เถาะให้มันเป็นเชื้อเห็ดแน่สาเหตุที่เห็ดบ่ออกก็ญ้อนจังซี่ล่ะมันบ่มีเชื้อให้เกิดซ้ำคนหาหลายโพดหลายเด้พี่น้องข้างหลังพุ่นอีกเนาะพี่มันปกใบไม้ทั้งพุ่นอีทั้งขอนพุ่นก็มี
เก็บไปเรื่อยๆ
มันดอกบางแล้วมันเก็บแห้งก็บ่ได้แท้จริงแล้วบ่ต้องจีบได้ดึงเอาได้อยู่มันดอกบานแล้วมัน
อาจจะตัดข้าม
หมู่เจ้าเนี่ยจนมันสิหล่นล่ะบานหมดแล้วแต่เราก็เอานะจ๊ะมันดึงง่ายเลยมันบานแต่มันขึ้นมาบนหลากเลยอ่ะ
ถอดจวดมาบนหัวโคนหัวปัว
นี่ไงท่านผู้ชม
ทางนี้บลายทางน้ำเนียม
ยังบ่ได้เบิดเด้อพี่น้องมันลามมาฮอดพี่
ย่างไปเรื่อยๆ
อืม คันเห็นดอกหนึ่งสองดอกต้องหา
บ่เพิ่นเห็นดอกหนึ่งสองดอกนั่นลายทางเพิ่นสิข่อยเลาะทางผมเมื่อวานนี่ แต่ว่าบ่เห็นหมู่มัน หมองจุ่มกันนี่สิข่อยเก็บตัวน่ะ
บางทีมันออกไก่
หน่อย นี่เลาะขึ้นไปนี่แล้วก็โง่ไปทางนั้น ไปทางข้างทาง นี่สิข่อยหาว่าน
น่าเสียดายจริงๆดูท่านผู้ชม มันบาดมันเก็บยาก
มันคือจุ่ม
ผลนี้นั่นไปตองเต็ม
มันเก็บหยามันแตกมันบ่คือจุ่ม บ่คือถือกุบ
แต่ดอกบานมันสิได้หลายเด้
โอ้ยเก็บพอเดี๋ยวก็เต็มตาเลยบาน
คือเมื่อวานนี่มันดอกจุ่มก็แม่นบานนะ เลือกตา
เสียงคนกลุกกลุก
เสียงผู้ใดมา
เก็บดอกบานแล้วบ่ตื่นเต้นนะ ดอกจุ่มละบานเห็ดกระชากมันงามจ้ะ เดี๋ยวเช็ด
จักดิจัก
อันนี้เฮ็ดเบ้าหมีพี่น้องจ๋ากับแม่น้องเหมย
ว่าแถวนี้ยังบ่มีคนมา
มีแต่ดอกบานดอกเถาก็ได้เครื่องกระตายอยู่
ลุงมาแล้วบ่ยังบ่ได้มา
เออ นี่แหละของสาวลอยกับเบาอ่อย ได้เฮ็ดปวกเครื่องหนึ่งแล้วก็เฮ็ดอัน เฮ็ดขาวเนาะครึ่งหนึ่งนะจ๊ะนี่ ได้ซ้ำนี่นึกว่าได้หลาย มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ นี่ย่างจนขาละขาลา บ้า
ได้อ้อม
ฮะ กินข้าวบ้า
อ๋อกินข้าว
กินข้าว
เอาได้อ้อมหนึ่ง
นางกำลังกินข้าวนะจ๊ะ
ไปพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้
สุเพิ่นบ่เห็นเห็ดก็เลยมาก่อน
อย่างมันจะได้กันรอแหละรอแหละไอ้ห่วยปะน้าวะ มันเมื่อย ถ้ามันพ่อเฮ็ดก็สิ
จุบคอยก็ได้เก็บมองอัน นั่นแหละ
นี่ทางสมองก็
มองอื่นก็บ่มี
ว่ามันจุ่มมันมันบ่เห็นมัน
มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องจ๋ามื้ออื่นก็คือสิบ่ได้ไปแล้วล่ะเฮ็ดมันก็เฒ่าแล้ว
แต่แถวนี้ก็ยังมุ้ยไปได้เลยเดี๋ยวพูดน้อยๆเงี้ยกว่า
อามาลาก็บ่ได้บ่
ออกบ่หลายมันอะไรมันเป็นอะไร
นั่นไงจะไปหามาทำไมคุณยายก็กินแกงเห็ดยังไม่หมดอยู่นี่
เขา กินอ้อมผัก
อามัมลูก
ว่าเขากินสามขา ข้าวแข็งแรง
เฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่ท่านผู้ชม โอ้ยซ้ำนี่ก็ซ้ำสิกิน หามาแต่ละมื้อก็บ่ได้กินดอก
ทำดีละ
มันบานแล้ว
จะที่ได้วันบ่เห็นบ่ได้เขี่ย
ไปแล้ว สบายดี สบายดี
สบายดี
นางก็กินข้าวเด้ สบายดี สบายดี